วันนี้พาลูกๆไปเที่ยวครับ แล้วก็ พาอากง ไปตรวจเช็คสุขภาพด้วยครับ
อ๋อ
10,000 บาทต่อ1ล้านเซลล์ ถ้าสมมุติเรายัดเข้าไป30 ล้านก็ประมาณ 300,000 บาทต่อครั้ง
ใช
เราเพาะเองไง
่
แต่เราจ่ายไปแล้วหลายล้าน มันก็เลยจบไงฟ้าฉีดรอบละ 500,000 น่ะ
รอบที่แล้วปาได้56ล้านเซลล์
56 ก็เล่นไป 560,000
ตอนนี้ปื้มมารอให้วิตามินค่ะ เป็นวิตามินบำรุงร่างกาย เพราะว่าปื้มมาทำงานหนัก แล้วก็เลือดกำเดาไหลบ่อยค่ะ แล้วเดี๋ยวพอเสร็จแล้วปื้มก็จะพาลูกๆไปกินขนมค่ะ
กินข้าวไปด้วยให้วิตามินไปด้วยครับ
ตอนนี้ปื้มให้วิตามินเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าลูกๆทำอะไรกันอยู่ จ้าเอ๋ ทำอะไรอยู่คะ ไปกินขนมกันไหมคะ ไปไหมคะ บอกป๊าป๊าก่อนว่าป๊าป๊าปุยเมฆไปกินขนมก่อนนะคะ เร็ว
บาย
เดี๋ยวขึ้นมารับนะคะป๊าป๊า มาแล้วค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่หรือยัง ค่ะ ทุกคนมาแล้ว ว่าไงคะ เอ๊ะ ไปไม่ถามพี่โม พี่ยอน พี่ส้มป้าไผ่สิคะว่ากินหรือเปล่า
สรุปซื้อไป 200,000 ครับ มีแนทซื้อไป 20 ครั้ง แล้วก็มีโอโซนซื้อไป 15 ครั้ง คือเอาเลือดออกมาปั่น แล้วก็มีตัว ALA ตัวนี้ช่วยเรื่องเบาหวาน แล้วก็ antioxidant พวกสารพิษที่ผมไปรับตามหน้าเต็นท์ แล้วก็คุณพ่อก็เป็นเบาหวานด้วย ALA จะช่วยเรื่องเบาหวานด้วยครับ ทำให้ระบบมันขับน้ำตาลออกไปได้เร็วขึ้น เอามาเผาผลาญได้เร็วขึ้น เกรดมาก จ่ายไป 200,000 แต่ผมว่าถ้าอายุคุณพ่อผมยาวขึ้นอีก 20 ปี เพื่อนๆคิดว่าคุ้มไหม 200,000 เนี่ยคุ้มไหมกับการยืดอายุคุณพ่อและคนในครอบครัวของเราให้ฟิตพร้อมลุยวิกฤตเศรษฐกิจในปีหน้า วันนี้ จัดหนักจัดเต็มมาก โอ้โห นี่ผมสั่งซื้อวิตามิน anti-aging คือเขาจะช่วยให้แฟนผมแบบว่าไม่แบบว่าแพ้อากาศหน้าเต็นท์ไง เพราะว่าแฟนผมออกหน้าเต็นท์ประจำเลย ผมก็เลยสั่งวิตามินตัวนี้ เพื่อมาสู้กับมลพิษหน้าเต็นท์ ขอบคุณครับครับ ครับครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวลงไปหาลูกก่อนนะ ลูกไปนั่งกินขนมข้างล่าง กินมาแล้ว อารมณ์ดีขนาดนั้นเลยเหรอ ไฮโซปื้มจัดการ
ต่อลูก
เป็นไงบ้างพี่ไผ่กินแล้วเหรอ?
มันว่าอร่อยดีมันหวาน